วันนี้ครับยอดขุนแผนสิงห์สะพานโขงครับจากเชียงของจะเจอกับจ้าวภูผา ส.เมืองสุวรรณจากอำเภอแม่จันครับวันนี้เจอกันที่ขุนตาลนะครับ บ้านยางฮอม อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนี่คือ main event ครับสำหรับค่ำคืนในวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนปี 2558 ครับหรือว่าปี 2025 นะครับ นี่คือ main event นะครับหรือว่าเป็นคู่เอกนะครับของค่ำคืนนี้ สำหรับจ้าวภูผาและก็ยอดขุนแผนนะครับ ที่เจอกันในคืนนี้ รูปร่างนี้ก็พอๆกันครับแต่ว่า จ้าวภูผาเนี่ยส่วนบนเขาจะ มีความหนากว่านิดหน่อยนะครับ คู่นี้นี่เพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็สถิติของยอดขุนแผนเนี่ยยังไร้พ่ายอยู่นะครับ แต่วันนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะครับ นี่เป็นคู่เอกนะครับ คู่เอกที่เราตั้งตารอคอยกันมา
สำหรับคู่นี้คู่ปิดท้ายรายการ
นี่ก็เป็นการรำมวยนะครับของทั้งคู่
วันนี้เรามาชมของ
ก่อนที่จะ
รับรองคู่นี้อย่ากระพริบตาต้องมันแน่
สู้กันเนี่ยก็ต้องรำมวยกันก่อนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือคู่เอก ของ ค่ำคืนวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ
ระหว่างแดงครับ
ย้ำอีกทีนะว่าเป็นการเจอกันระหว่างยอดขุนแผนสิงห์สะพานโขง
ยอดขุนแผนครับคู่นี้คู่ที่ห้า
เจอกับจ้าวภูผา ส.เมืองสุวรรณครับ ในค่ำคืนนี้แล้วก็คู่นี้นี่ครับ แมตช์นี้นี่คนแห่กันมาดูเยอะมากครับ เนื่องจากว่าเป็นคู่เอกนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ นักมวยของเรา หล่อซะด้วยครับ <laughs> เขาก็ต้องแห่กันมาดูซิกแพคแล้วครับ ยอดขุนแผนนะครับสถิติของเขาเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครนะครับ ไฟแรกก็ชนะน็อกนะครับไฟที่2ก็ ชนะน็อกเหมือนกันนะครับ สถิติไร้พ่ายเลยครับ การรำมวยลีลาการรำมวยนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเรียกว่า พิเศษใส่ไข่ครับ ฟองเดียวไม่พอครับต้อง2ฟองนะครับพิเศษใส่ไข่ ส่วนอีกด้านหนึ่งเรามาดูพี่เลี้ยงฝั่งนู้นครับน้องเสื้อแดงกับน้องเสื้อน้ำเงิน ถามว่าดูเขาทำไมเหรอครับ นี่ เขาเป็นพี่เลี้ยงที่ฝีมือการเป็นพี่เลี้ยงไม่ธรรมดาครับเรียกว่าพิเศษใส่ไข่ เอาไปสักแผงหนึ่งเลยครับ <laughs> เยอะไปหรือเปล่า ทางนี้บอกไม่เยอะหรอกนี่ขอเหลาก่อน
ที่ได้ลำเสร็จไปแล้วนั้นคือเจ้าภูผาสอเมืองสุวรรณจากอำเภอแม่จันทร์
นี่ เป็นท่าเหลาหอกนะครับเมื่อกี้
ที่กำลังไล่ลำอยู่กลางเวทีนี่คือยอดขุนแผนสิงห์สะพานโขง
ยอดขุนแผนสำหรับไฟนี้ก็ เตรียมตัวมา ค่อนข้างที่จะ พร้อมที่จะต่อสู้ครับ การลำมวยก็ อย่างที่บอกครับ ไหนๆก็ไหนๆครับต้องโชว์ให้เต็มที่ครับ เรียกได้ว่าวันนี้เป็นศึกคนละครึ่งครับคนละครึ่งทาง เชียงของปะทะแม่จันนะครับ สิงห์สะพานโขงนี่คือค่ายจากเชียงของนะครับส่วน
ทางอาจารย์ชูชาติ
ส.เมืองสุวรรณเนี่ย
ท่านผอครับ
เป็นค่ายจากแม่จันมาเจอกันครึ่งทาง
หัวหน้าค่ายสิงห์สะพานโขงก็
เจอกันที่ขุนตาลนะครับ
สอนลูกศิษย์ ครับ ตามหลักสูตรครับ
คนละครึ่งครับ คนละครึ่งทางแล้วกัน
มีลูกศิษย์หลายรุ่นแล้วครับ
ลำมวยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตามโครงการของ กีฬา
รูปร่างก็พอๆกันนะครับสูสีดูดีกัน
กรรมการผู้ตัดสินในวันนี้ท่านอาจารย์สมัครชาติเทียมจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายกรรมการผู้ตัดสินชมรมผู้ตัดสินการกีฬาแห่งประเทศไทย
กรรมการบอกต่อยกันได้แต่อย่าเตะไข่กันเด็ดขาดถ้าเตะไข่เนี่ยกรรมการไม่รับประกันนะลูก อันนี้เตรียมตัวครับ ให้น้ำก่อนครับนี่ก็ เป็นเจ้าของค่ายนะครับผอ.สุชาตินะครับ
อบรมรุ่นเดียวกันกับโฆษกครับผม สังวาลโยธานี
ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ กับค่ำคืนนี้ นี่เป็นคู่เอกครับ
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่ 5 จัดให้เป็นคู่เอกในรายการวันนี้
ยอดขุนแผนปะทะเจ้าภูผา ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับ
เจ้าภูผา
เอาครับชนหมัดกันก่อนเตะเลยครับโดยเจ้าภูผาเตะกับ
โอ้โหหัวของเจ้า
ตวัดไปเรียบร้อยครับ
แผนโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ครับ
ร่วงลงไปเลยครับ โดยยอดขุนแผนครับชกใหม่ต่อยหน้าเจอต่อยกลับไม่โดนทางนี้ต่อยไม่โดนเตะไม่โดนเข้ามาจับล็อกมาแทงเข่าหนึ่งทีเจอแทงเข่ากลับเอาครับยอดขุนแผนว่าไงครับ
กระโดดข้ามนี่ครับ
จะงัดมางัดมา เจ้าภูผาก็ดันดันไปติดกับมุมกรรมการบอกต้องแยกก่อนครับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนอ่ะทางนี้เข้ามาชกใหม่เข้ามาเตะดังเปี้ยเลยครับ
เจ้าภูผา
เตะกลับไม่โดน ยอดขุนแผนพยายามล่อครับล่อ
โดนเหมือนกัน
เจอแทงเข่า
เจ้าภูผา
แทงเข่ากลับแทงเข่าด้วยยอดขุนแผนเจ้าภูผาเองก็แทงทางนี้แลกเข่ากันแลกกันเอาใครจะหนากว่านี้แต่ล่วงไปทั้งคู่ครับ
ร่างแต่ตัวเองก็ ล้มไปอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ชกกันใหม่ครับเข้ามาเตะเจอเข่าดัก
เจ้าภูผา
เอาเตะเจอหน้าแข้งเอาคราวนี้เข้ามาเตะจับไม่โดน
ยอด
คราวนี้เตะไม่โดนเหมือนกัน
เจ้าภูผา
เตะต่อย งัดกันแทงเข่างัดมาแทงเข่าอีกโดยเจ้าภูผาจับเหวี่ยงไปเลยครับ
เหมือนกันโอ้โห
ชกใหม่ครับ เข้ามาทางนี้เตะไม่โดนครับ ยอดขุนแผนมองอยู่เจอเตะทางนี้แยบเข้าไปต่อยหน้าด้วยหมัดขวา ทางนี้เข้ามาเจอแทงเข่างัดศอกไปไม่โดนทางนี้เข้ามาต่อยหน้า แทงไปครับตัวเจ้าภูผาแทงเข่าซ้าย งัดมาติดเชือกกรรมการต้องบอกให้ปล่อยกันปล่อย ทางนี้ชกใหม่ครับ เข้ามาทางนี้เตะเจอเข่าดัก เตะกลับมาเจอต่อยเหมือนกันเอ้าต่อยตัวเจ้าภูผาต่อยหน้าหมัดขวา ทางนี้เข้ามาปล้ำกันต่อครับงัดกันยังไงครับ งัดกันจับเหวี่ยงไปต่อยหน้าเจอต่อยกลับต่อยหน้าอีกไม่โดนทางนี้เหวี่ยงไป หมดยกแรกพอดีครับ คนดูก็เชียร์กันใจแทบจะขาดครับ
แต่ละคนแต่ละคู่นี่โอ้โหวันนี้เล่น
ลืมบอกไปนะครับยอดขุนแผนเนี่ยอยู่มุมน้ำเงินนะฮะ เจ้าภูผาเนี่ยอยู่มุมแดงนะครับ
นั่นก็เก็บชัยไปแล้วสองอีกคน
ทางนี้ พี่เลี้ยงก็ต้องดูอาการของทั้งคู่ครับ
แพ้นิดเดียว
ผ่านไปยกแรกเนี่ยเรียกได้ว่าโชว์ฝีมือกัน
มุมแดงเจ้าภูผา
ไม่มีใครยอมใครครับ
ส.เมืองสุวรรณจากอำเภอแม่จัน
คือไม่มีใครยอมใครแลกหมัดแลกเข่ากันตั้งแต่ต้นแมตช์เลยครับ
พบกับยอดขุนแผนสิงห์สะพานโขง
ยกที่2กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ สำหรับ main event ยกที่2ครับ เอามาถึงเตะก่อนต่อยหน้า
ซ้ายต่อยซ้าย
ต่อย
หมัดขวา
ต่อยเอาเจอแทงเข่าโดยภูผาภูผาเข้ามาต่อยเจอขุนแผนต่อยกลับแทงเข่าโอ้ล่วงไปครับ
จับแล้วปิดด้วยตามด้วยเข่า
ชกใหม่ครับเข้ามาต่อยหน้าโดยภูผาแทงไปเจอจับเปียงครับ ทางนี้เข้ามาต่อยไป เข้าหน้าไปหนึ่งทีครับเมื่อกี้แทงเข่า งัดไปไม่โดนงัดอีกไม่โดนทางนี้ตีเข่าเข้าไปโดยเจ้าภูผาโอ้โหเหวี่ยงเข้าไปโอ้โหเวทีเกือบหักครับเวทีนี่ถึงกับสั่นเลยครับเมื่อกี้เหวี่ยงอัดกับเพอร์มาเกิล ทางนี้เข้ามาเตะ
ขวาล่างตามด้วยหมัดซ้ายหมัด
ต่อย เอาเข้ามายังไง
เจ้าภูผาตามด้วยเข่า
เจ้าภูผาโดน แหมกรรมการต้องแยกก่อนครับ เข้ามาชกใหม่เตะเจอต่อยกับทางนี้ ร่วงทั้งคู่ครับร่วงคนเดียวครับ
ไอ้หัวครับซ้าย
ยอดขุนแผนร่วงไปเมื่อสักครู่นี้เข้ามาทางนี้ต่อย
ผาล้มทั้งยืน
เข้ามาจับเบี่ยงมาจะต่อยไม่ได้ครับ คราวนี้เข้ามาอีกแล้วแทงเข่าโดยเจ้าภูผา และตอนนี้ล็อกไว้อยู่ครับ แต่ลอดเชือกครับกรรมการต้องห้ามไว้ ชกใหม่ครับ เข้ามาทางนี้ต่อยหลบได้ และแทงเข่าเจอฟันศอกครั้งนี้ ต่อยหน้าครับตัวเจ้าภูผาเข้ามา จะตีเข่าเจอบังด้วยหมัดครับมา แต่ทางนี้ครับลอดเชือกกรรมการต้องแยกก่อนครับ ชกใหม่อีกรอบนึงเข้ามาทางนี้ต่อยหน้า แต่โดนแบบเฉียดๆครับทางนี้ตีเข่าไปแทงเข่าเจอต่อยอีก ทางนี้ตีเข่าอีกครับเจ้าภูผาตีเข่าอีกตีเข่าจับเวียงไปเลยครับ โดยยอดขุนแผนครับเวียงเจ้าภูผาไปเลยโอ้โหตีเข่าดีนะ อันนี้ชกใหม่เข้ามาต่อยเจอตีเข่าตีเข่าอีกครั้งนี้จับมาตอกเลยโอ้โห แม่คนดูกรีดกราดอะไรกันเนี่ย ทางนี้บอกตอกยังไงนี่ไม่ใช่ตอกไข่นะ กรรมการต้องห้ามก่อนครับบทยกที่สอง แม่ เมื่อกี้ นี่เขาไม่ได้ตอกไข่นะครับ
มันไม่แน่
เขาตอกอย่างอื่นครับ โอ้โห ทางนี้ พี่เลี้ยงต้องมาดูอาการก่อนครับ
มวยไทยไก่เดยมวยไทย
โอ้โหทางนี้บอก โอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหงุดหงิด นี่ขนาดเขาหงุดหงิดเนี่ยเขายังสวยนะครับ
เอาแล้วตอนนี้อุณหภูมิร้อนแล้วครับ
เรียกได้ว่าแมตช์นี้ดุเดือดมากครับ
แสงสีน้ำเงิน
เดือดพอๆกับน้ำร้อนลวกไก่ต้มครับแม่อะไรจะเดือดขนาดนั้นยกที่3ครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ยกที่3สำหรับแมตช์นี้
ยกสุดท้ายของมวยคู่
ยกสุดท้ายครับนี่คือการตัดสินแล้วมวยนี่ต่อยกัน3ยกนะฮะ ยกที่3เริ่มมาต่อยครับ เข้ามาแทงเข่า และงัดกันอยู่เหวี่ยงไปล่วงแม่ ยอดขุนแผนล่วงเข้าไป ทางนี้ลุกขึ้นมาใหม่ครับตั้งหลักมาเตะไปเจอภูผาต่อยต่อยต่อยกลับเตะกลับเตะกลับเหมือนกันเอาเตะไปเตะมาแลกกันจับเบี่ยงไปโอ้ ยังตั้งหลักได้ครับลุกขึ้นมาเจอเตะแล้วโอ้โหล่วงไปอีกทั้งคู่เลยครับ
เอาแล้วกดเริ่มหนักแล้ว
นะครับเริ่มชกกันใหม่ครั้งนี้เข้ามาต่อยไป ต่อยแย้ไปตัดลำตัว เข้ามาทางนี้ จับแทงเข่า แทงไปแทงอีกแทงเข่าอีกแทงเข่าอีกแทงเข่าอีกแล้วครับแทงโหโดนเป็นชุดเลยครับ เมื่อกี้ตอกว่านี่นักละ ไม่ไหวแล้วทางนี้โดนตีเข่าไป ต่อยหน้าต่อยกลับเอ้าต่อยกลับไปชกหน้าไปไม่โดนทางนี้งัดอยู่แจงแทงเข่าอีกแล้วครับ โอ้โหเข่าดีเหลือเกิน กรรมการต้องเข้ามาห้ามจังหวะนี้เข้ามาใหม่เจอต่อยแทงเข่าอีกแล้วแต่ทางนี้ล่วงครับ โอ้โดนเข่าเป็นชุดเลยครับสำหรับ ยอดขุนแผน
เอาละพลิกไป
อาการเริ่มไม่ค่อยดีนะครับชกหลบได้ ทางนี้เข้ามาเตะเจอต่อย เข้ามาต่อย เจอตีเข่าอีกแล้วครับ ต่อยหน้า
ต้อยขวา
จ้าวภูผาตีเข่าอีกแล้ว และโอ้โห
อย่าขัดขาอย่าขัดขา
ขัดขาไปครับเมื่อสักครู่นี้ พยายามลุกขึ้นมาครับยอดขุนแผน พยายามลุกขึ้นมาเมื่อกี้โดนเข่าเป็นชุดเลยครับ โอ้ กรรมการนับเลยครับบอกอยู่มุมนี้นะ4นะ5นะ6นะ
ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ไม่ไหวครับ
นี่แหละครับถูกต้องที่สุดแล้วก็นั่นแหละผมบอกแล้วว่า
โอ้โหเรียกว่าโอ้โห
ดูตาแล้วครับ
แบบนี้โดนเข่าเป็นชุดเลยครับ
ต้องนับครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ
ก็
นี่แหละครับ
แพ้ไปนะครับสำหรับยอดขุนแผนและจ้าวภูผาก็เป็นคนที่ทำลายสถิติไร้พ่ายของ
เจ็บตัวขอโทษ กรรมการชูมือให้มุมแดง
ยอดขุนแผนไปได้นะครับผู้ชนะคือ
เจ้าภูผาสองสุวรรณเป็นผู้ชนะ
จ้าวภูผานะครับ จ้าวภูผา ส.เมืองสุวรรณครับเป็นผู้ชนะไปในแมตช์นี้ครับ ส่วนตอนนี้ก็ต้องมาดูอาการของ ยอดขุนแผนแล้วนะครับ